สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเรื่องของFair Value Gap นะครับ หรือว่าช่องว่างของราคานั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเรารู้เรื่องของช่องว่างราคาเราก็จะสามารถที่จะดูเขาเรียกว่าไงนะ วิเคราะห์กราฟได้ค่อนข้างที่จะออกได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ ว่ากราฟจะไปปิด gap ตรงไหนและไปตรงไหนต่ออะไรยังไงนะครับ ซึ่ง คนที่ใช้เทคนิคนี้เซียนเนี่ยก็ค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะแต่ผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเซียนหรอกแค่แบบว่าใช้ประกอบในการหาจุดเข้าเฉยๆนะครับผมอย่างเช่นชุดนี้แล้วกันนะครับชุดนี้ เห็นไหมครับว่า 2 แท่งนี้เนี่ยมันมี gap ของราคาอยู่ gap ช่องว่างของราคาอยู่ เห็นปะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นปะ อ่ะ นี่นะครับคือ fair value gap คือการที่ว่าคือปกตินะครับผมแท่งเทียนอ่ะสมมติผมวาดให้ดูนะ แท่งเทียนจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ จะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ เป็นอย่างนี้ใช่ปะสมมุตินะ อันนี้ผมสมมุติให้ดูนะ แล้วมันก็จะมีไส้เทียนใช่ไหมอย่างนี้ใช่ปะ ถูกปะ ไส้เทียนอย่างนี้ถูกปะ อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วครับผม ถ้ามันอยู่อย่างนี้เนี่ย gap ตรงนี้เนี่ยของตรงเนี้ยก็คือ gap ของมันนะครับ ก็คือ fair value gap ของมันนั่นเอง พอนึกภาพออกปะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแท่งเทียนอ่ะของแท่งเนี้ยไส้แม่งมาปิดอย่างเงี้ย แค่ไส้หรือว่าเนื้อก็ได้นะ ถ้าไส้มันมาปิดอย่างนี้ แสดงว่ามันไม่มี gap แล้วคือมันปิดเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วครับ ตรงนี้มันยังไม่ปิดไง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอมันทำ gap ไปปุ๊บเนี่ย กราฟจะต้องมีการโอกาสนะครับ ที่กราฟมันจะมาปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก ก็คือมาเข้าโซนก่อนนั่นเอง เห็นไหมพอกราฟมีการมาเข้าโซนอะครับผม ปุ๊บกราฟการดีกลับไปเลย อ่ะแค่นี้เองครับ fair value gap อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะ อย่างเช่น หาก่อน อ่ะตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกันนะครับ สมมติว่าชุดนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นมันนะ สมมติชุดนี้เรายังไม่ได้เห็นมันเราเห็นแค่ตรงเนี้ยเราเห็นแค่ปัจจุบันเนี่ย อ่ะ เราเห็นแค่ตรงนี้นะ ตรงนี้เห็นไหมครับสองแท่งนี้ไส้มันยังไม่ได้ปิดกันเลย gap ใช่ปะตีไปเลยครับ ปึ๊บ เห็นไหม กราฟมาโซนเข้าโซน fair value gap ครับ แล้วมีการทิ้งตัวลงอ่ะแค่นี้แล้วก็ได้กำไรแล้วครับผมอ่ะแค่นี้เองวิธีการใช้ก็ง่ายๆแค่นี้ครับอ่ะส่วนทีนี้นะครับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่า เราจะเอาทุกอย่างที่ผมสอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น OB demand fair value gap หรืออะไรต่างๆนานาที่ผมสอนไว้ในก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะมาดูกันครับว่าเราจะมาประยุกต์ใช้ยังไงให้มีประสิทธิภาพในการเข้าออเดอร์ของเราได้มากที่สุดนะครับโอเคไว้เจอกันนะครับผม